MIC ขอนำเสนอหน้ากาก Philips รุ่น DreamWisp Nasal Mask หน้ากากแบบครอบจมูกที่ลดการสัมผัสบนใบหน้า DreamWisp Nasal Mask เป็นหน้ากากแบบครอบจมูกที่เล็ก กระทัดรัดใส่สบาย โดยสามารถเลือกได้ทั้งขนาด P S M L และ XL การวัดขนาดหน้ากาก ให้ใช้แผ่นวัดขนาดที่มาพร้อมกับหน้ากาก วางเป็นแนวนอนวัดที่ใต้ปีกจมูก ให้สังเกตที่ปีกจมูกว่าอยู่ที่ขนาดใด ดังตัวอย่างคือขนาด M เพื่อความมั่นใจ ตรวจเช็คขนาดหน้ากากที่เหมาะสมอีกครั้ง โดยการวางที่ครอบจมูก โดยไม่ให้ปิดรูจมูก หรือบีบจมูกจนเกินไป และด้านบนวางกึ่งกลางของจมูก จากนั้นประกอบเข้ากับตัวโครงของหน้ากาก สำหรับหน้ากาก DreamWisp Nasal Mask มีข้อต่อโครงของหน้ากากให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 ขนาด ได้แก่ S M และ L โดยส่วนมากขนาด M เป็นขนาดที่เหมาะสมและนิยมใช้มากที่สุด เชื่อมข้อต่อเข้ากับโครงของหน้ากาก จากนั้นเชื่อมข้อต่อรูปโค้งเพื่อต่อท่อที่ใช้กับเครื่อง CPAP เป็นลำดับถัดไป หน้ากาก DreamWisp Nasal Mask จะมีรูระบายลมหายใจออก 2 จุด ต่อท่อที่ใช้กับเครื่อง CPAP ที่ข้อต่อรูปโค้ง โดยสามารถถอดท่อออกได้ง่าย ในกรณีที่ต้องเข้าห้องน้ำระหว่างคืน สำหรับสายรัดจะเป็นแบบคลิปแม่เหล็ก ทำให้ง่ายต่อการสวมใส่ โดยสอดสายรัดเข้ากับโครงของหน้ากาก และดึงสายรัดเพื่อให้แน่นและกระชับ ตัวเลือกอุปกรณ์เพิ่มเติมที่ทำให้การสวมหน้ากากสบายมากขึ้น คือผ้ารองแก้มที่สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้ตามความต้องการ โดยแถบติดควรหันออกจากใบหน้า การสวมใส่หน้ากาก ปลดคลิปแม่เหล็กข้างใดข้างหนึ่งออก ต่อท่อเข้ากับหน้ากาก นำที่ครอบจมูกใส่ที่จมูก ดึงสายรัดหน้ากากไปทางด้านหลังของศีรษะ และปรับตำแหน่งโครงของหน้ากากไปที่กลางศีรษะ ติดคลิปแม่เหล็ก และปรับสายรัดหน้ากากด้านบนให้กระชับ โดยไม่ให้แน่นหรือหลวมจนเกินไปเพื่อความสบาย จากนั้นปรับสายรัดด้านล่าง ระวังไม่ให้แน่นหรือหลวมจนเกินไป โดยการปรับให้ปรับสายรัดศีรษะทั้งสองข้างพร้อมกัน การใส่หน้ากากที่ดีและถูกต้องคือ โครงของหน้ากากและท่อต้องอยู่กลางศีรษะ ที่ครอบจมูกต้องไม่ปิดรูหรือปีกจมูก โครงของหน้ากากควรอยู่ระหว่างหูและตา โดยจะไม่เอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่ง หากโครงของหน้ากากเอียงไปทางด้านหูมากกว่า ให้ลองเปลี่ยนข้อต่อโครงของหน้ากากเป็นขนาดที่เล็กลง หากโครงหน้ากากเอียงไปทางหางตา ให้ลองเปลี่ยนข้อต่อโครงของหน้ากากเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นตามลำดับ เปิดเครื่อง CPAP และนอนในท่าปกติ หายใจทางจมูก ทดลองตะแคงซ้ายขวาเพื่อเช็คการใส่หน้ากากอีกครั้ง โดยไม่ให้มีลมรั่วที่จะรบกวนการนอน การถอดหน้ากากทำได้โดยการปลดคลิปแม่เหล็กและดึงสายหน้ากากข้ามศีรษะมาทางด้านหน้า เพื่อถอดหน้ากากออก ด้วยความห่วงใย Philips โดย MIC